ยกสุดท้าย เพชรน้ำงาม พีเค.แสนชัยมวยไทยยิมกับอาเมีย อับดุลมุสลิมมอฟนะครับ กรรมการเตือนยกสุดท้ายยก 3อาเมียพยายามจะเล็งหมัดนะครับ อ้าววัดแข้งซ้ายนี่ดีแข้งขวาครับ ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาถ้าเกิดว่าเกมออกมาแบบนี้ คิดว่าเพชรน้ำงามน่าจะเข้าวินนะครับ ลักษณะเกม มวยเดินออกอาวุธตลอด ตวัดวาดมานี่ก็มา อาเมีย ขยับเข้าบ้าง ประกบแล้วก็หันหลังนี่ถ้าเป็นมวยไทยก็ ราคาก็ไปไกลเลยครับ ประกบตีแต่นี่เขาตีได้ไม่นานครับแค่ตีแล้วก็ เหลืออีก10 วิไม่น่ามีปัญหา อ้าว หมดยกสุดท้ายครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็เพชรน้ำงามก็น่าจะชนะไป แต่ก็โหเฮ กันสนั่นเพราะมั่นใจว่าไม่มีปัญหาคงไม่ต้อง มีอะไรครับชนะแน่ครับ